สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดอ่าลาบกุ้งจ้ะลาบกุ้งสดมื้อนี้ ลวกให้สุกซะก่อนบ่ลวกให้สุกคักลวกให้สุกพอนุ่มๆเดี๋ยวก็เอาไปแกะออก มาบัดนี้สับกุ้งพ่อหนิงว่าทุบซะก่อนจั่งสับว่าซั่นสับเรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมหอมบักนาว เรียบร้อยข้าวคั่วหัวหอมจ้า ลูกโดด กุ้งใส่ลงไปมาพี่น้องบัดนี้ว้ายเบิ่งนี่เป็นตาแซ่บคักลาบกุ้งข่อยแหมพี่น้องเป็นตาแซ่บโอ้ยสวยสวยสวยเป็นตาแซ่บคักเป็นตาแซ่บแน่ลาบมาบัดนี้ซิมลาบกุ้งให้เบิ่งแซ่บคักพี่น้องลูกโดดลงไปว้ายอืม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 แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง ลูกโดดก็สะใจ ขอบคุณค่ะ